สวัสดีครับกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับคลิปนี้แนวทางขนมลาว ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2025 นะครับมันหมานสุภูสุขคนครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 14 เนาะ นี่แนวทางย้อนหลัง หางวดล่าสุดนะครับตามนี้ 1177 เนาะ ผมจำได้ว่างวดนั้นผมว่าง เลข4ตัว เอาเดี๋ยวค่อยสรุปผลงานของงวดที่แล้วแล้วกันเอาของงวดนี้เนาะ มันสิเสียเวลา ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายหากไม่เป็นการรบกวน อยากจะชวนเธอมากดแชร์นะครับผม อ้าว เลขวิน 1 5 7 6นะครับอีกตัวคือเลข5นะครับเลขวิน5ตัว นะ ก็ถือว่ามีแค่4ตัวพอนะครับ เพราะเลข5 double ตัวเด่นวันนี้เสนอนะครับ1กับ5ครับผม วิ่งลูด5ครับผม2ตัวเน้นๆก็จะเป็น51 57 17ครับ3ตัวเน้นๆก็จะเป็น7 1 5นะครับ6 1 5จริงๆเลข4ตัววินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตอไม่หามได้แค่4ชุดนะผมจะวินให้ครบเลยแล้วกัน7 6 5แล้วก็อีกตัวหนึ่ง1 5 6มีแล้ว175มีแล้ว176นะครับ176ตามนี้ อาจจะดูไม่สวยงามแต่ดูที่ผลงานแล้วกันนะครับ อ้าว งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ตามนี้นะครับเชื่อมั่นในแนวทางใช้งานเฉพาะ2ตัวกับ3ตัวเน้นๆแล้วกัน3ตัวก็จะมีแค่4ชุดนะครับเพราะว่าเลข4ตัว1 5 7 6วินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้4ชุดครับตามนี้เลยเอาเต็มๆเลย ส่วนจะวินเป็นเลขชุด2ตัวกลับไปกลับมามันได้16ชุดนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เข้า11อยู่นะเลข4ตัว เนี่ยมันออก1177เนาะ ตามนี้ครับผมหรือใคร อยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็เอา เจ้าตัวเลขรูดนะครับไปรูดเป็นเลขชุด2ตัวนะครับรูดทุกตัวเลยรูดตั้งแต่51จนถึง50เนาะ รูด19ประตูนี่แหละนะครับบนล่างก็38ชุด ส่วนเลขวินนะครับก็มี1กับ5เอาไปวินกับเลข วิน5 4ตัวด้านบนนี่เนาะ มันจะได้เท่าไหร่เอง1 1 1 1 5 1 7 1 6 8ชุดกลับแล้วก็จะเป็น เท่าไหร่เพราะว่า55กับ11 15 51ไม่ต้องกลับเนาะ ไม่เยอะนะ โอเคนะครับไปดูผลงาน เมื่อวันที่14ที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานเมื่อวันที่14ที่ผ่านมานะครับ เนี่ยผมวาง8 2 1 0นะเลขวินนะครับนี่8 2 1 0นะ วิ่งรูด2นะ ตัวที่เด่นก็เป็นเลข1นะครับ11เฉยเลย เอ้า ไม่เป็นไร มีเข้ามีหลุดนะครับต้องออกตัวไว้ก่อนเด้อ ไม่รู้นะครับว่าผลจะออกหวยจะออกตัวไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลได้มาจากการจับสังเกตผล ย้อนหลังนะครับแล้วนำมาวิเคราะห์นำมา พูดมาคุยแบ่งปัน ให้พี่น้อง ได้นำไปใช้งานหรือนำไปต่อยอดนะครับผมนะไม่ได้การันตีนะครับ แต่ก็สามารถตรวจสอบผลงานย้อนหลังได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ แนวทางขนมลาวพัฒนาวันที่17มีนาคม2025มันหมานสุภูสุวรรณครับสวัสดีครับ